สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ทำโจทย์ Node.js วันนี้เราก็จะมาทำโจทย์ 0014 นะครับ ในโจทย์ที่มีชื่อว่า Great Common Divisor โอเค เดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ ก็คือในคณิตศาสตร์ตัวหารร่วมมาก หรือหรม วงเล็บ Great Common Divisor หรือเรียกกันย่อๆว่า gcd ของจำนวนเต็ม 2 จำนวนซึ่งไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน คือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่หารทั้ง 2 จำนวนลงตัว อาจจะดูงงนิดนึง <laughs> โจทย์นะครับ จงเขียนโปรแกรมหาหรมของจำนวนเต็ม 2 จำนวน เดี๋ยวเรามาดูนิยามของหารร่วมมากกันก่อนนะครับ ก็หรมนี่แหละ เขาก็ว่ากันเหมือนกับเมื่อกี้เลยก็คือ gcd ของจำนวนเต็ม 2 จำนวน ซึ่งไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน คือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่หารทั้ง 2 จำนวนลงตัว โอเค มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ อย่างนี้ อย่างเช่นมีตัวเลขอยู่ 2 ตัวนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรหารลงตัวบ้าง ถ้าแบบบ้านๆก็คือเราก็จะเอาเลขแต่ละเลขเนี่ยมาลองหารกันดูนะครับ อย่างเช่นเอา 1 ไปหาร 8 ก่อน 1 ไปหาร 8 ลงตัวไหม ลงตัวนะครับ เพราะว่าถือว่ามันแบ่งเป็น 1 เอา 2 ไปหาร 8 ลงตัวไหม ก็ลงตัวนะครับ คือแบ่งได้ 4 ไง แต่แล้วก็ไม่เป็นเศษ ไม่มีเศษ 3 ล่ะ 3 ไม่นะครับ ไม่ลงตัว 4 ลงตัว 5 5 ไหม ไม่นะครับ 6 ไหม ไม่ 7 ก็ไม่ แล้วสุดท้าย 8 ลงตัว เราจะเห็นได้ว่ามี 1 กับตัวมันเองที่หารลงตัวนะครับ ต่อไป 20 เนี่ย มีอะไรบ้างที่หารลงตัวนะครับ ก็มี 1 มี 2 3 ไม่ใช่นะครับ มี 4 5 มี 6 ไหม ไม่ 7 8 9 มี 10 นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ 20 เราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า อ๋อ เลขพวกเนี้ยมันหารลงตัวนะ ทีนี้แล้วผมรู้ได้ยังไงว่ามันหารลงตัว อันนี้คือเราก็ต้องท่องสูตรคูณให้มันแม่นนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากท่องสูตรคูณ เราอยากจะใช้โปรแกรมช่วย เราก็สามารถใช้ตัว Modulo ในการตรวจสอบได้ อย่างเช่นเอา 8 มา mod กับ 1 ดูซิว่ามันออกมาเป็นเลขอะไรนะครับ มันออกเป็นเลข 0 แปลว่ามันลงตัว เดี๋ยวทีนี้จะลองเอา 8 มากับ 2 แล้วก็ 8 มา mod กับ 3 บ้าง จะสาธิตให้ดูจะได้เห็นภาพนะครับ เห็นไหมว่า 1 2 เนี่ยมันเป็น 0 แปลว่ามันไม่มีเศษ มันลงตัว แต่ 3 เนี่ยมันมีเศษ 2 มันแปลว่าไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นเลข 3 มันไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้นะครับเราจะต้องหาค่าที่เป็นเลข0ดูเลข4นะ เห็นไหมเลข4ก็เป็น0แปลว่ามันลงตัว5 6 7 8เดี๋ยวจะเอาให้หมดเลย5 6 7 8นะครับ5 6 7แล้วก็เลข8มาดูกัน เราก็จะเห็นได้ว่าเลขที่มันหารลงตัวก็คือเลขที่ หารแล้วได้0นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นภาพแล้วว่าอ๋อมีเลข ตรงนี้ 1 2 3 4มีอยู่4ตัว ตัวเลขที่ผมคำนวณก็คือมี4ตัวเหมือนกัน ในทำนองเดียวกัน 20 นะครับ มันมีอะไรบ้าง ที่หารลงตัว อันนี้เดี๋ยวเราลองเขียนเป็นโปรแกรมแล้วกันเนาะ มันจะได้กระชับมากขึ้น for i เท่ากับ 1 แล้วก็ i เนี่ย น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวเองไหมn อย่างนี้ดีกว่า เขียนเป็นฟังก์ชันไปเลยแล้วกันฟังก์ชันนะครับ gcd แล้วก็ใส่เลข n เข้าไป แบบนี้ อันนี้เราก็จะให้ตัวเลขเพิ่มทีละ1เพราะว่าเราจะลองหารให้ครบทุกตัว แล้วก็ ช่วยคอนโซลออกมาหน่อยว่า เอา n มา mod กับ1n มา mod กับ i นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้ ผมลบออกทีนี้ผมถือว่าผมลดรูปในส่วนนี้ไปแล้ว ผมก็ใช้ฟังก์ชัน gcd นะครับ เราจะ test กับเลข 20 บ้าง ปึ๊บ นี่ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย พวกเนี้ยก็คือมันช่วยคำนวณให้เรานะครับ มีอะไรบ้างที่ หารลงตัวบ้าง ก็คือจะตามนี้ ทีนี้ถ้าเกิดมองตัวเลขไม่เห็นก็ทำแบบนี้ก็ได้ เอาเป็น i นะครับ i แล้วก็ อย่างนี้ไหมประมาณนี้ โอเค เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ ในเลข 20 เนี่ย มีเลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 5 นะครับ เลข 10 แล้วก็เลข 20เราก็จะเห็นภาพแล้วว่า อ๋อ เนี่ย เลขพวกนี้คือเลขที่หารลงตัว ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง ทำเป็นฟังก์ชันที่หารตัวเลขทั้ง2ตัว เพราะว่า หารร่วมมากคือต้องการรับเลข2ตัวอยู่แล้วนะครับ งั้นเราทำกันอย่างนี้เลยก็ได้ ก็คือ a และ b เนาะ เราก็เอา ฟังก์ชัน a กับ b เนี่ยมาแทนที่กันครับ มารับค่า ในส่วนนี้เราจะใช้เป็น a หรือ b ก็ได้ เพราะยังไงก็ต้องหารทั้ง2ตัวลงตัวอยู่แล้ว ในที่นี้เอาเป็น a แล้วกัน หรือใครอยากใส่เป็น b ก็ได้นะแต่ผมใส่เป็น a นะครับ ทีนี้ในตัว if เนี่ย แทนที่เราจะล็อกออกมาทั้งหมด ใน for นะครับ แทนที่เราจะล็อกออกมาทั้งหมด เราก็มาบอกว่า ถ้าเกิดว่า ตัว i ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าตัว n มา mod กับตัว i แล้วเท่ากับ 0 และตัว b นะครับ มา mod กับ i เหมือนกัน แล้วก็ต้องเท่ากับ 0 เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็คือเรากำลังจะหาว่า เฮ้ย เลขอะไรบ้างที่มันหารลงตัวนะครับ มาดูหน่อยว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชัน gcd ตัวนี้เราก็ลองเลข 12 กับ 14 อย่างนี้ a กับ b ผมจะลองเล่นดู ก็มีเลข 1 กับ 2 นะครับ นี่คือ 2 นี่คือเลขที่มากที่สุดนะ ที่มันหารลงตัว ทีนี้เดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวลองเอาเลขเมื่อกี้ 8 กับ 20 เลขที่มากที่สุดที่หารลงตัวคือเลข 4 เพราะฉะนั้นเราจะต้องการเลขสุดท้ายนะครับ คือเลขที่มากที่สุด ทีนี้เราก็แค่คืนค่านี้ออกไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูขอดู 7 กับ 3 ก่อนอ่ะ 7 กับ 3 เลข 1 นะครับ มันมีตัวเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโค้ดตัวนี้คลีนนิดนึง หรือว่าถ้าเราจะทำให้โปรแกรมมีความเป็น dynamic มากขึ้น เราก็ทำการ const แล้วก็ prompt ไว้นะครับ prompt require prompt sync นะครับ แล้วก็เราก็จะบอกว่าอ่ะ number นะฮะ number ทั้ง 2 ตัวเนี้ยให้พิมพ์ 2 ตัวก็คือ prompt แล้วก็ input to number นะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็ให้นำมา split กันเท่ากับ split แบบนี้นะครับ ทีนี้ a เนี่ยจะเท่ากับตัว number ใน array ที่ 1 ใน array ที่ 0 นะครับ แล้วก็ b จะเท่ากับ index 1 a กับ b เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัว gcd นี้เราทำอย่างนี้ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ผมก็จะลองใส่เลข error ตรงนี้ลืมวงเล็บ โอเค เอาใหม่ก็คือเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่าเลข 2 ตัว 12 กับ 14 มันออกเป็นเลข 2 แล้ว เลขอะไรบ้างอ่ะ 7 กับ 3 ออกเป็นเลข 1 และเลข 8 กับ 20 ตัวสุดท้ายเป็นเลข 4 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราที่จะเอาเลขที่มากที่สุดจริงๆก็คือเลขตัวสุดท้ายนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราทำยังไงได้บ้าง เราอยากจะโชว์แค่เลขตัวสุดท้ายเหรอ max เท่ากับ i โอเค ในนี้ แล้วสุดท้ายจบด้วยการ return max กลับไป 8 กับ 20 โอเค ได้แล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ก็ทำความสะอาดโค้ดกันนิดนึง เพราะดูแล้วน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองเลข 12 กับ 14 ดู ได้ 2 นะครับ นี่คือ หารร่วมมากของ 12 และ 14 แล้วถ้าเกิด 7 กับ 3 ล่ะ ได้ 1 นะครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ผมเคลียร์ ทำความสะอาดโค้ดนิดนึง น่าจะประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือโจทย์เนี้ย ให้เขียนโปรแกรมหา gcd หาหารร่วมมากนะครับ ซึ่งผมก็เริ่มจากการรับข้อมูลออกมา 2 ตัว โดยการใช้ white space ในการแยกออกมาเป็น A หรือ B จากนั้นผมใช้ฟังก์ชันที่เขียนขึ้นมาว่า gcd นะครับ แล้วก็รับค่า 2 ค่า แล้วภายในฟังก์ชันนั้น ผมก็จะหาค่าค่าหนึ่งคือค่าที่มากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็คือค่าสุดท้ายนั่นแหละ ค่าสุดท้ายเนี้ย หายังไง หาด้วยการลูปว่าถ้า A หรือเลข B เนี่ย หารลงตัวนะครับ หารทั้งลงตัวทั้งคู่ ถึงจะให้มาบอกค่า max ว่า เฮ้ย ตอนนี้ i อ่ะเท่ากับ max แล้วนะ ทีนี้สุดท้ายก็คือ return max กลับไปหาฟังก์ชันตัวนี้ ซึ่งเราเขียนรวบรัดก็คือใน console log เนี่ยปุ๊บเราระบุให้เล่นฟังก์ชันนี้เลย มันก็เลยคืนค่าออกมาเป็นตัวเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ